กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ผมพันตำรวจเอกทวี สอดส่อง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชาติ ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพครับ ผม และคณะ ได้เป็นผู้เสนอร่าง พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง ฉบับที่พ.ศ.แล้วก็ ต้อง ได้นั่งฟัง เพื่อนสมาชิก ทั้งสอง ทั้งสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา อภิปราย และก็ต้องขอชื่นชม ซึ่งทุกท่าน ได้ใช้มุมมอง และประสบการณ์ ที่ผมเห็นว่ามีประโยชน์อย่างยิ่ง ท่านประธานที่เคารพครับ สิ่งที่ท่านประธานและผมและเพื่อนสมาชิก อยู่ในที่นี้ เขาเรียกว่า สัปปยสถา สัปปยสภาสถาน ก็คือรัฐสภา ซึ่งแปลว่า สถานที่มีความสงบร่มเย็น ใช้ทุนสร้าง จำนวน 12,000 ล้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 424,000 ตารางเมตร มีพื้นที่ทั้งหมด 120 ไร่ ที่ผมกราบเรียนอย่างนี้เพราะว่าการที่จะมาอยู่ในที่นี้ได้ ก็จะต้องยอมรับว่า คนที่จะมาอยู่ในที่นี้ ก็คือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กับสมาชิกวุฒิสภา ในส่วนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้น การจะเข้ามาได้ ก็คือรัฐธรรมนูญปี 2560 เช่นเดียวกับสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งขั้นตอนการเดินทางมาถึง สภาแห่งนี้ คนที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 500 คน จะต้องเริ่มต้น ที่เป็นสมาชิกพรรคการเมือง ในการเลือกตั้งปี 2562 เรามีพรรคการเมืองทั้งหมด 81 พรรคที่ส่งผู้สมัครเลือกตั้ง นับว่ามีพรรคการเมืองมากที่สุด ท่านประธานที่เคารพครับ กติกาที่จะเป็นพรรคการเมือง ก็คือพระราชบัญญัติ ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง 2560 ที่ผมถืออยู่ในมือนี้ ท่านประธานที่เคารพผมอยากให้วุฒิสภา ต้องให้ความเป็นธรรม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วย เพราะรัฐธรรมนูญเพราะกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ พรรคการเมือง ที่ท่านสว ที่สนชแล้วกันนะฮะอาจจะมีสวบางคนร่างนั้นเมื่อปี 2560 ได้ประกาศในราชกิจจาครั้งแรกวันที่ 22 ธันวาคม 2560 ถัดจากนั้น ไป ถึง วันที่ 7 ตุลาคม 2560 ถัดจากนั้นไปถึงวันที่ 22 ธันวาคม 2560 ท่านประธานทราบไหมว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะกฎหมายไม่รอบคอบ เพราะกฎหมายที่เกิดขึ้นเนี่ยสักแต่ว่าออกผมพูดอย่างนี้เพราะว่าผมไปดูสถิตินั้น400 ฝ่าฉบับเนี่ยฉันใช้เวลาออกในเวลาไม่นานนัก นะเดือนหนึ่งเป็น70 ฝ่าฉบับ และในจำนวนนี้ก็มีพรบพรรคการเมืองด้วย พอถึงวันที่ 22 ธันวาคม 2560 ได้มีคำสั่งคสช.สวคงไม่มีใคร โต้แย้ง ได้ยกเลิก มาตรา 40 140 141 142 144 จำนวน 5 มาตรา ออกกฎหมายมายังไม่เกิน2 เดือนเลย ต้องถูกยกเลิก เพราะอะไรครับ เพราะการออกไม่ปราดเปรื่องไม่รอบคอบ ผมมองว่าเป็นอย่างนั้น เท่านั้นยังไม่พอท่านประธานที่เคารพครับ ต่อมา พอใกล้จะเลือกตั้ง ประมาณ ปี 2561 วันที่ 24 กันยายน 2561 ได้มีคำสั่งคสช.ที่จะเป็น สภาปลาสองน้ำก็ได้เพราะหลายคนพูดเนื่องจากรัฐธรรมนูญบัญญัติให้เป็นปลาสองน้ำ ผมไม่ได้บอกว่า ปลาน้ำไหนดีกว่าใคร แต่ ในรัฐธรรมนูญนั้น เขาบอกว่าถ้ากฎหมายควรเริ่มต้นด้วยสภาผู้แทนราษฎร ผมมี คำกล่าว ที่เคยอยู่ในเวทีอยากจะเอามาสะท้อนให้เห็น ว่าการออกกฎหมาย โดยคน ที่หวังดี และอาจจะไม่รู้ดี ผมต้องครับขอประทานโทษนะครับ มันจะมีความรู้สึกอย่างไร ผม มีภาษามาลายูซึ่งผมไม่ใช่คนมาลายู แต่ท่านศาสตราจารย์ดร.รัตยาสาและเนี่ย เวลาขึ้นเวทีกับผมผมก็ชับชอบจะจดไว้ มันมี ความรู้สึก ของคน ที่ถูก คนอีกกลุ่มหนึ่งไปปกครองโดยเขาไม่ได้ มีส่วน ร่วมในการปกครองเนี่ยเขาจะมีคำภาษาที่เป็นคำกรอนซึ่งสะท้อนเหมือนในสภาแห่งนี้ว่า เมื่อเป็นลูกกุ้ง ก็ย่อมเป็นลูกกุ้ง จะให้เป็นปลาอินทรี ได้หรือ เมื่อเป็นลูกคนเมื่อเป็นลูกคนอื่น ก็ต้องเป็นอื่น จะให้เป็นลูกของคน จะให้เป็นลูกของตนได้อย่างไร ท่านประธานที่เคารพ กฎหมายฉบับนี้ ออกโดยสนช.เพื่อมาให้สสใช้ในการเลือกตั้ง แค่ออกมาไปสู่การเลือกตั้ง ก็ถูกระงับการใช้ และยกเลิก ถึง15มาตรา ในมาตรานั้นที่ท่านอภิปรายกัน2วันเนี่ย ก็คือระบบ primary vote ผมอยากให้ ขอนำสไลด์ขึ้นสักนิดหนึ่งนะฮะ ระบบ primary vote ที่ท่านบอกว่าดีนักดีหนา ที่ท่านชื่นชมนั้นน่ะ ขนาดนายกรัฐมนตรีที่เป็นหัวหน้าคสช.ยังสั่งไม่ให้ใช้เลย การเลือกตั้งครั้งที่แล้ว ท่านก็จะเห็น เดี๋ยวขอสไลด์ต้องเริ่มแผ่นแรกๆเลยก็ได้นะฮะมันจะดูนะครับ การเลือกตั้งครั้งที่แล้วก็ไม่ได้ใช้ ท่านประธานที่เคารพครับ ผม เรื่องของในอดีตเราแก้ไขไม่ได้ เรื่องของปัจจุบัน และเรื่องของอนาคต เป็นเรื่องที่เราต้องรับผิดชอบ ท่านต้องยอมรับว่า พรรคการเมือง ทุกคนพูด เป็นสถาบันการเมือง และถ้าในมุมมองของประชาชนสถาบันการเมืองในระบอบประชาธิปไตยนั้น มีแห่งเดียว คือพรรคการเมืองเท่านั้น ประเทศไทย การส่งผู้สมัครเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย เรายังไม่เหมือนประเทศที่มีการพัฒนาประชาธิปไตยที่ก้าวหน้า เพราะการจะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของในหลายประเทศโดยเฉพาะสถาบันพระปกเกล้าก็ได้รวบรวมไว้ เขาไม่ต้องเป็นสมาชิกพรรคการเมือง แต่ของเรา ต้องเป็นสมาชิกพรรคการเมือง ใน50กว่าประเทศที่มีการรวบรวมเนี่ย ประมาณ38ประเทศที่ก้าวหน้าเนี่ยเขาไม่ต้องเป็นสมาชิกพรรคการเมือง แต่14ประเทศที่อยู่ในล้าหลังส่วนใหญ่จะล้าหลังเนี่ยต้องเป็นสมาชิกพรรคการเมือง เราเดินทางมาถึงตรงนี้ ท่านประธานที่เคารพครับ คราวนี้ เราจะมาถึงที่ผมเสนอ ร่าง การแก้ไข พรรคการเมือง บทของการร่าง อยากให้ขึ้น นิดหนึ่งนะฮะ จะต้องเริ่มด้วยมาตรา 54 ของรัฐธรรมนูญ มาตรา 54 ของรัฐธรรมนูญนั้น ทุกคนได้อ่านแต่ผมขอจะอ่านอีกสักรอบหนึ่งเพื่อ สมาชิกและทุกคนได้รับทราบ เขาบอกบุคคลย่อมมีเสรีภาพในการรวมตัวจัดตั้งพรรคการเมืองตามวิถีทางระบอบการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตามที่กฎหมายบัญญัติ กฎหมายตามวรรคหนึ่งอย่างน้อยต้องมีบทบัญญัติเกี่ยวกับการบริหารพรรคการเมืองที่ต้องกำหนดให้เป็นไปโดยเปิดเผยตรวจสอบได้ เปิดโอกาสให้สมาชิกมีส่วนร่วมอย่างกว้างขวางในการกำหนดนโยบายและการส่งผู้สมัครรับเลือกตั้ง และ กำหนดมาตรการให้สามารถดำเนินการโดยอิสระ ไม่ถูกครอบงำหรือชี้นำโดยบุคคลที่ไม่ใช่สมาชิกของพรรคการเมืองนั้น รวมทั้งมีมาตรการกำกับดูแลให้สมาชิกของพรรคการเมืองกระทำการอันเป็นกระทำ ของพรรคการเมืองกระทำการอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตาม กฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งไม่ได้นะ ท่านประธานเป็นตุลาการเก่าเป็นผู้พิพากษาเก่าถ้าท่านดูในวรรคสอง จาก วรรคสองเนี่ย ก็จะมีองค์ประกอบอยู่แค่4องค์ประกอบเท่านั้นเองนะ องค์ประกอบที่1ก็คือพรบพรรคการเมือง จะต้อง อย่างน้อยต้องมีบทบัญญัติเกี่ยวกับการบริหารที่กำหนดโดยเปิดเผยตรวจสอบได้ ประการที่2ก็ต้องเปิดโอกาสให้สมาชิกมีส่วนร่วมอย่างกว้างขวาง สองเรื่องอย่างน้อยนะฮะคือการกำหนดนโยบาย และการส่งผู้สมัครรับเลือกตั้ง องค์ประกอบที่3ที่สำคัญมาก ที่ผมจะชี้ให้เห็นว่ามีเพื่อนสมาชิกทำไมพรรคประชาชาติ จึงยกเลิกมาตรา 28 และมาตรา 29 องค์ประกอบที่3คือกำหนดมาตรการ ให้สามารถดำเนินการโดยอิสระ ไม่ถูกครอบงำหรือชี้นำโดยบุคคลที่ไม่ใช่สมาชิกพรรคการเมือง ท่านประธานที่เคารพครับ ปรากฏว่า เขาให้ไปกำหนดมาตรการ สามารถดำเนินการโดยอิสระ แต่มาตรา 28 กับ 29 ผมไปเร็วๆท่านไปห้ามอ่ะ อิสระกับห้ามมันต่างกัน แล้วก็ใน กฎหมายปี 60 ที่ท่านร่างมาทั้งฉบับ ท่านใช้ไม่ได้ถึง 14 มาตรา 15 มาตรา แล้วในมาตราที่เป็นการ มีมาตรการเพื่อให้ คนดำเนินการโดยอิสระนั้น ท่านเอา มาตรา 28 กับมาตรา 29 มาซึ่งทางพรรคประชาชาติเราได้ประชุมกันหลายรอบ เราก็เห็นว่า มาตรานี้ เป็นมาตราที่ เป็นการยับยั้งความเป็นอิสระ เพราะว่าในความเป็นอิสระกับการห้ามเนี่ยมันตรงกันข้าม เราก็จะได้เห็นจำนวนมากมายเลยว่า มาตรานี้ใช้กำลาบผมไปใช้คำพูดว่าใช้กำลาบ พรรคการเมืองและสมาชิกพรรคการเมือง ที่ให้ ขาดความอิสระ ซึ่งเราจะเห็นได้ มีหลายครั้งที่กกต.ตัดสิทธิ์ผู้สมัคร ที่ถือหุ้นสื่อ ตัดสินก่อนที่ไปศาลรัฐธรรมนูญจำนวนมาก แล้วพอมาต่อมา ก็ไปถึงศาลรัฐธรรมนูญปรากฏว่า คนที่ถูกตัดสิทธิ์ สามารถ ที่เข้ามา ที่มาเป็นสส ก็ยังเป็นสสอยู่แต่ที่จำนวนมากถูกตัดสิทธิ์ ไม่ได้ลงสส มีหลายเรื่องซึ่งผมไม่อยากจะพูดถึงและเราเห็นว่า ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เราก็พบว่า มาตรการที่ป้องกันการครอบงำนั้น เราถูกเขียนไว้แล้ว ในมาตรา 14 ซึ่งพรรคประชาชาติไม่ได้ไป ยกเลิกเลย ในมาตรา 14 นั้น เขาระบุว่าในการจะออกข้อบังคับ ในมาตรา 15 ก็ดีเนี่ย คือจะต้องไม่มีเรื่องการครอบงำนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านสักนิดหนึ่งก็ได้เพื่อจะให้ทราบ ในมาตรา 14 นั้น ระบุว่า ข้อบังคับต้องไม่มีลักษณะดังต่อไปนี้ 1. เป็นปรปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและต้องไม่เปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐ วงเล็บ 2 ขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีต่อประชาชน วงเล็บ 3 อาจก่อให้เกิดความแตกแยกระหว่างชนชาติ วงเล็บ 4 ครอบงำหรือเป็นอุปสรรคในการปฏิบัติหน้าที่โดยอิสระของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตามรัฐธรรมนูญ และที่สำคัญอย่างยิ่งครับท่านประธาน การร่าง พระราชบัญญัติฉบับนี้ ในระหว่างร่าง พรรคประชาชาติได้เอางานวิจัย ทั้งหมดที่มีอยู่พยายามศึกษารวมถึงเอาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ที่วินิจฉัยเกี่ยวกับมาตรา 45 ไว้ นั่นคือคำวินิจฉัยที่ 5/2563 ลงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2563 ผมต้องขอโทษเพื่อนสมาชิก พรรค อนาคตใหม่ด้วยนะครับ อันนี้เป็นคำวินิจฉัย ท่านประธานทราบไหมว่า ในคำวินิจฉัยนั้นน่ะ เขาไปมองที่ มาตรการ เขาให้ความสำคัญมาตรการ เมื่อรัฐธรรมนูญบอกให้ไปออกมาตรการ ซึ่งเป็นคำนามเป็นประธานแต่คุณไปเอากิริยาห้ามกับอิสระเนี่ย มันคือไปสู่การครอบงำ ปรากฏว่า เขาได้ระบุว่า ตาม พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญพรรคการเมือง 2560 มาตรา 66 เนี่ย ที่ห้ามบุคคลบริจาคเงินและทรัพย์สิน และทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดกับพรรคการเมืองมูลค่า 10 ล้านบาท หรือนิติบุคคล บริจาค 5 ล้านบาทเนี่ย อันนี้คือมาตรการ ที่ เขามาสรุปในคำพิพากษาว่าอันเป็นมาตรการที่มิให้พรรคการเมืองถูกบุคคล หรือกลุ่มบุคคลใดอาศัยความได้เปรียบทางการเงิน มาเป็นนายทุนพรรคการเมืองเพื่อบงการหรือมีอิทธิพลครอบงำหรือชี้นำในการดำเนินกิจการของพรรคตามที่ประสงค์ของตนเพียงผู้เดียวหรือกลุ่มเดียว ในรัฐธรรมนูญในกฎหมายรัฐธรรมนูญเรื่องพรรคการเมือง ที่หลายท่านสงสัย ว่าการไปยกเลิก มาตรา 28 และ 29 นั้น ผมเห็นว่ามาตรา 28 มาตรา 29 นั้น เป็นเรื่องการครอบงำความเป็นอิสระของพรรคการเมือง การรวมตัวเป็นพรรคการเมืองนั้นจะมีสองส่วน ส่วนที่หนึ่งเป็นเจตจำนงที่เป็นอุดมการณ์ที่ยิ่งใหญ่ ของคนที่จะมาทำงานทางการเมือง ดังนั้น การยกเลิก มาตรา 28 29 จึงไม่ทำให้พรรคการเมือง ขาดความอิสระมากกว่าถูกครอบงำ เพราะ ท่านจะเห็นว่าการวิจัยของสถาบันพบกับเก้าเนี่ย เมื่อไม่นานมานี้ก็ออกมาว่าการครอบงำ หรือการชี้นำเนี่ย มีมาตรานี้ยังมีอยู่ และยังมีอยู่เห็นทั่วไป สิ่งหนึ่งผมขออนุญาตขอโทษนะฮะผมจะขอพูด ถึงคนภายนอกนายกรัฐมนตรี ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ อันนี้คือตัวอย่างจะไม่ขยายออกไปเดี๋ยวจะเกิดความเสียหาย ถึงแม้ว่าในทางกฎหมายอาจจะเอื้อมไม่ถึงแต่ในความเชื่อความรู้สึกของประชาชนนั้น มันชัดยิ่งกว่าชัด และมีมาตรานี้อยู่ทำไมยังทำอะไรไม่ได้ อันนี้คือสิ่งที่ อยากจะกลับเรียนว่าที่เพื่อนสมาชิกสงสัยว่าการยกเลิกมาตรา 28 และ 29 นั้น ผมมองว่า เป็นการ มีมาตรการป้องกันความเป็นอิสระของอำนาจรัฐอำนาจเงิน ที่ การเขียนกฎหมายฉบับนี้เป็นการเขียนกฎหมายแบบอำนาจนิยมไม่ใช่เขียนกฎหมายแบบคุ้มครองสิทธิ์ของประชาชน แล้วบุคคลที่จะไปชี้ว่าห้าม ก็คือเจ้าหน้าที่รัฐ ที่อยู่ในดำเนินการ ดังนั้น เราจึงเห็นว่ามาตรการป้องกันการครอบงำและการชี้นำใน พระราชบัญญัติเนี่ย มีอยู่หลายมาตราจำนวนเยอะมากนะครับโดยเฉพาะมาตราในเรื่องการเงิน ดังนั้นจึงกราบเรียนท่านสมาชิกวุฒิสภาที่สงสัย ผม ทางเราวินิจฉัยแล้วว่า ไม่ใช่เป็นการขัดรัฐธรรมนูญ ท่านประธานที่เคารพครับ มีคนสงสัย ยกเลิกมาตรา48 47 48 49 50 ถึง 56 57 ท่านประธานครับ พรรคประชาชาติไม่ได้ยกเลิก การเลือกตั้งครั้งที่แล้วท่านก็ถูกยกเลิกอ่ะเพราะท่านเขียนกฎหมายไม่รอบคอบท่านต้องให้ความเป็นธรรม กับสมาชิกด้วย วันนี้ถามว่าคราวที่แล้วมี primary vote ไหม แล้วในข้อบังคับท่านไปดูข้อบังคับมาตรา15เนี่ยจำไม่ผิดจะ ข้อบังคับหลายข้อเลยเขาจะเขียนไว้ชัดเจนจะให้มีส่วนร่วม ท่านประธานทราบไหมว่าการมีส่วนร่วมของสมาชิกเนี่ย พรรคเพื่อไทย อาจจะมีสมาชิกสัก 200,000 ท่านไปตีความนิยามสมาชิกอย่างไร ผมยังไปตีความว่า10 ล้านคนเนี่ยก็ยังเป็นสมาชิกของพรรคเพื่อไทย หรือพรรคต่างๆการมีสมาชิกโดยลายลักษณ์อักษรกับมีสมาชิกโดยอุดมการณ์ความเชื่อเนี่ย อันนี้ อยากจะให้ เคารพประชาชนด้วย ที่สำคัญครับท่านประธาน ปรากฏว่าการที่พรรคประชาชาติไปเขียนแก้แล้วก็มีมาตรา 47 48 นั่นน่ะเรายังมี ให้สมาชิกมีส่วนร่วม คือ เวลาพรรคการเมืองจะส่ง ผู้สมัครเนี่ยพรรคการเมืองต้องประสงค์ที่จะได้สส จะได้เดินมายืนในสภาแห่งนี้ ไม่มีการส่งที่ไม่ต้องการเป็นสส อาจจะมีก็ได้เพื่อจะเอาคะแนนปาร์ตี้ลิสต์เพราะระบบเลือกตั้งเป็นอย่างนี้ การจะส่งเป็นสสนั้น เราต้องถามประชาชน ประชาชนส่วนหนึ่งเป็นสมาชิก ประชาชนส่วนหนึ่งก็คือประชาชนในพื้นที่ พรรคอื่นจะยังไงไม่รู้ แต่พรรคประชาชาติเราก็จะทำโพลสำรวจ ว่าประชาชนมีความนิยมพรรคเท่าไหร่ ประชาชนมีความนิยมตัวบุคคลเท่าไหร่ด้วย แล้วเราก็ไปเขียนว่าถ้าจะมีการเลือกตั้ง คัดเลือกบุคคลเนี่ยเราต้องให้สมาชิกมีส่วนร่วม ทั้งหมดแต่การจะไปถามสมาชิกทั้งสมมติผมมีอยู่ 20,000 คนเนี่ยมันอาจจะยากผมก็ใช้ที่ประชุมใหญ่ ของพรรค ก็โดยมีคณะกรรมการบริหารมีคณะกรรมการสรรหาแล้วเอาเข้าที่ประชุมใหญ่ แล้วที่สำคัญก็คือเราได้ถามประชาชนก่อน ผมคิดว่ากฎหมาย เขาบอกให้มีส่วนร่วมอย่างกว้างขวาง อันนี้ผมถือว่ามีส่วนร่วมฝั่งกว้างขวางฝ่าที่ท่าน ร่างมา ครับท่านประธานครับ ส่วนในข้ออื่นๆนั้นเช่นแก้ข้อบังคับให้มีการบำรุง ตลอดเลยนะครับ ครั้งเดียว50 บาทเนี่ยจริงๆมันควรจะฟรีแต่เราก็คิดว่าเพื่อจะ มีการแยกแยะเราก็ควรจะมีสักครั้งเดียว เดิมการขาดจะมาสมาชิกคือการยกเลิกไม่จ่ายค่าบำรุง2 ปีเนี่ยเราก็ยกเลิกมาตรานี้ไป แล้วก็ ที่พูดถึงการยกเลิกมาตราที่ เป็นมาตรการสกัดกั้นความอิสระสกัดกั้นสติปัญญาของสมาชิกและของประชาชนโดย ให้รัฐ ไปห้ามเรื่องโน้นเรื่องนี้ตามอำเภอใจเนี่ยที่จะเป็นอันตรายมากกว่าเป็นการป้องกันการครอบงำเนี่ย ผมก็ได้ยกเลิกมาตรา 28 29 แล้วก็ ใน เพราะผมเห็นว่าในมาตรา 28 เนี่ยคือ ทำให้พรรคขาดอิสระ ทำให้สมาชิกเนี่ย ถูกครอบงำและถูกความหวาดกลัวในการดำเนินคดีพรรคประชาชาติหลายคนถูกดำเนินคดีนะครับเพราะว่าเป็นสมาชิกพรรคอื่นมาก่อนมาเป็นสมาชิกพรรคนี้ เราถูกดำเนินคดีแล้วที่สำคัญคือในคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย มาตรา 66 เนี่ยเขาถือว่าการกำหนดเงินบริจาคและมาตรการเนี่ยถือว่าเป็น มาตรการป้องกันการครอบงำตามเขาเขียนไว้ด้วยว่าตามรัฐธรรมนูญมาตรา 45 แล้ว แล้วเราก็ยังมีปรับระบบ การ บริหารพรรคการเมืองท่านประธานที่เคารพ ผมบอกไว้เมื่อสักครู่นี้ว่าการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว มี 81 พรรค รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ถ้าพรรคการเมืองเนี่ยอย่างผมในสมัยหน้าอาจจะส่งแค่50 เขตเนี่ย ผมจะต้องไปมีตัวแทนจังหวัด
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมหมายรักสามัคคี ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคนที สยามเมือง อยากเป็นชาติทะเล พระนามประเทศชาติไทยทวีวิชัยชโย
และอีกเหตุหนึ่ง รัฐธรรมนูญปี 40 เนี่ย เราไปเขียนว่าอาจจะยุบพรรคการเมืองได้ รัฐธรรมนูญปี 50 เนี่ยเขียนเข้มไปฝั่งนั้น ให้ยุบพรรคการเมืองได้ แต่รัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ย ไม่ได้เขียน ตรงไหนเลยให้ยุบพรรคการเมือง ก็ไปเอา นิยามกฎหมายอื่นก็คือกฎหมายพรรคการเมืองเนี่ย ซึ่งเป็นการวินิจฉัย ออกมาเนี่ยผมคิดว่าการกระทำของ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยอาจจะเป็นมุมมองแต่ผมไม่ขอก้าวล่วงแต่ว่าผมถ้าเกินฝ่ารัฐธรรมนูญเนี่ย ผมไม่อยากให้หน่วยงานใดทำตัวเป็นรัฐธรรมนูญหรือไปเขียนรัฐธรรมนูญเอง ดังนั้น ผมจึงคิดว่าบางมาตรานะครับเช่นมาตรา 28 29 เนี่ยที่เราเห็นว่าเป็นเครื่องมือที่จะยุบพรรคการเมือง เพราะว่าไม่ใช่เป็นเครื่องมือที่เป็นมาตรการเสริมสร้างความอิสระ เพื่อกันการครอบงำและการชี้นำเนี่ยเราก็ไปยกเลิกแล้วมีหลายมาตราเนื่องจากว่า ใน ตัวแทนจังหวัดเนี่ยมีทั้งหมด40ประจุดคือ50จุดเนี่ยมันก็ดูเหมือนแก้ หลายมาตรา และสิ่งสำคัญที่สุดครับการแก้ครั้งนี้ ก็เพื่อให้ไปเป็นตามรัฐธรรมนูญที่เราแก้ใหม่ที่มันมีมาตราที่เกี่ยวข้องครับ ท่านประธานที่เคารพ ในท้ายที่สุดนี่นะครับผม ก็อยากจะฝากเพื่อนสมาชิกครับ คือมุมมองที่ผมพูดหลายคนอาจจะไม่เห็นด้วยหรือเห็นด้วย แต่เรื่องนี้ พรรคการเมืองเป็นสถาบันของประชาชน ผมก็คิดว่า ถ้าเราได้เอาร่างของทุกพรรคเข้าไป ผมเชื่อมั่นในสติปัญญา ของผู้เป็นกรรมาธิการวิสามัญ แล้วผมก็เชื่อมั่นสติปัญญา ของสมาชิกรัฐสภาทั้ง500คน ที่เราจะกลั่นกรอง ให้กฎหมายพรรคการเมืองที่ออกมาเนี่ย เป็นกฎหมายพรรคการเมือง ที่ทำเพื่อประชาชนไม่ใช่ทำเพื่อคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นผมจึงขอฝากนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมานั้นเราขยายอำนาจรัฐ ไปลุก ความมั่นคงของรัฐ เราไม่เคารพสติปัญญาจินตนาการ ความ ของประชาชนซึ่งประชาชนเมื่อเขารวมตัวกัน มากๆอันนี้ก็คือเป็นความมั่นคงกับประชาชน ผมไม่อยากให้ความมั่นคงของรัฐ มีความหมายแคบผมอยากให้ ความมั่นคงและความสุขของประชาชน เป็นนิยามคำเดียวกันครับขอกราบขอบคุณท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ ต่อไปเป็นร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง ของ